สวัสดีครับ ผมเต้เลด Channel วันนี้อยู่กันในสรุปเนื้อเรื่องเกม The Last of Us Part 2 สำหรับสาวกของเกมนี้ที่รอคอยมาอย่างยาวนาน ในที่สุดก็ได้ฤกษ์สานต่อเรื่องราวที่ค้างคาเอาไว้สักที โดยตัวเอกของเกมนี้จะกลายเป็นเอลลี่และตัวละครใหม่ในภาค 2 อย่างแอบบี้ที่มีแรงผลักดันเนื่องจากการกระทำของโจในเกมภาคหนึ่งที่เหลือจะเป็นยังไงเชิญฟังเอาเองคำเตือนคลิปนี้สปอยเนื้อเรื่องทั้งหมดของเกม อาจมีภาพหรือเนื้อหาไม่เหมาะสำหรับเด็กเล็กอยากเล่นเองเข้าใจเองปิดคลิปได้ หลังจากที่โจช่วยไม่ให้เอลลี่ต้องตายด้วยฝีมือของกลุ่มหิ่งห้อยเพื่อสกัดวัคซีน เขาและเอลลี่เดินทางย้อนมารวมกลุ่มกับทอมมี่ที่ชุมชนชื่อแจ็คสันในรัฐไวโอมิง ราวๆ 2-3 สัปดาห์ต่อมาโจสารภาพความจริงให้น้องชายของตัวเองฟัง รวมถึงสิ่งที่เขาทำกับกลุ่มหิ่งห้อยในโรงพยาบาลเมืองซอลเลกเพื่อชิงตัวเอลลี่กลับมาทำให้ทอมมี่ไม่สามารถพูดอะไรได้นอกจากปลอบใจโจว่า ถ้าเขาตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับโจเขาคงเลือกทำแบบเดียวกัน และถ้าเอลลี่ยังไม่รู้เรื่องนี้เขาจะไม่แพร่งพรายให้คนที่ 3 รู้อย่างเด็ดขาด จากนั้นโจได้ไปพบเอลลี่และเอากีตาร์มามอบให้ รวมถึงสัญญาว่าจะสอนเอลลี่เล่นกีตาร์ซึ่งเธอก็ตอบตกลง 2 ปีถัดมาเมื่ออายุครบ 16 โจฉลองวันเกิดให้เอลลี่ โดยการพาเธอไปยังพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ในรัฐไวโอมิง แต่ระหว่างเดินทางกลับเอลลี่บังเอิญเห็นสัญลักษณ์ของกลุ่มหิ่งห้อย ที่พ่วงท้ายด้วยคำว่าพวกหลอกลวงทำให้เธอเริ่มเอะใจในบางอย่างก่อนที่โจจะตัดบทและพาเอลลี่กลับ ต่อมาเมื่อเอลลี่อายุ 17 เธอออกลาดตระเวนกับโจและทอมมี่รอบๆชุมชนตามปกติ แต่เอลลี่กับโจพบร่างวัยรุ่น2คนในแจ็คสันที่หนีออกจากชุมชน คนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้วขณะที่อีกคนถูกโจฆ่าเนื่องจากเขากลายเป็นผู้ติดเชื้อ เอลลี่เริ่มอ่านจดหมายของพวกเขาโดยมีข้อความระบุว่าทั้งคู่เบื่อจะฟังเรื่องเล่าที่ว่ามีคนเดือดร้อนจากการระบาดของเชื้อรา และพยายามออกเดินทางเพื่อหาวิธีหยุดโรคระบาดนี้ แต่พวกเขาโชคร้ายที่ดันไปเจอผู้ติดเชื้อฝูงใหญ่ แม้จะหนีรอดมาได้พวกเขาก็ถูกกัด ตอนแรกทั้งคู่ตั้งใจจะฆ่าตัวตายด้วยกัน ซึ่งฝ่ายชายทำได้แค่ฆ่าเพื่อนของเขาที่เป็นผู้หญิง แต่ไม่กล้ายิงตัวตายตามจนเขากลายร่างในที่สุด หลังอ่านจดหมายจบเอลลี่บอกว่าถ้ากลุ่มหิ่งห้อยสามารถผลิตวัคซีนได้ เรื่องทำนองนี้คงไม่เกิดขึ้นซ้ำๆ และเมื่อเอลลี่ขอคำอธิบายจากโจที่ให้คำตอบเฉยๆไม่เป็นเหตุเป็นผลว่ากลุ่มหิ่งห้อยไม่มีศักยภาพพอจะผลิตวัคซีน เอลลี่ก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆว่าโจปิดบังความจริงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่นานจากนั้นเอลลี่แอบหนีออกจากชุมชนกลับไปที่โรงพยาบาลในซอลเลกเพื่อค้นหาความจริงที่เกิดขึ้น จนเอลลี่เจอเทปที่มีคนบันทึกเสียงว่าเธอพยายามจะตามหาโจกับเอลลี่ แต่คนส่วนใหญ่ที่เธอรู้จักห้ามไว้ด้วยเหตุผลว่าถึงเจอทั้งคู่ก็ไม่มีประโยชน์ในเมื่อคนที่มีความสามารถในการสร้างวัคซีนได้ตายไปแล้ว โจเดินทางตามมาเพราะเป็นห่วงแต่เอลลี่กลับยื่นคำขาดว่าโจต้องบอกความจริงที่เกิดขึ้นให้เธอรู้และถ้าเขาโกหกเธอจะหายไปจากชีวิตเขาทันที แต่ถ้าโจยอมพูดความจริงเอลลี่จะตามเขากลับไปที่แจ็คสัน โจจึงบอกว่าในขั้นตอนการสกัดวัคซีนกลุ่มหิ่งห้อยจำเป็นต้องฆ่าเอลลี่ โจจึงหยุดพวกที่มาขวางทางโดยการฆ่าทุกคนทิ้ง ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เอลลี่เสียใจและโกรธโจ มาก เธอเชื่อว่าการที่ตัวเองมีภูมิคุ้มกันเพราะเธอมีภารกิจที่ต้องทำเพื่อมนุษยชาติ แต่โจโกหกเอลลี่มาตลอดและตัดสินใจแทนเธอ แม้เอลลี่จะยอมกลับไปที่แจ็คสันแต่เธอก็ไม่คุยกับโจอีกเลยหลังจากนั้น จนกระทั่ง 2 ปีต่อมาเมื่อเอลลี่อายุ 19 ในงานเลี้ยงของชุมชนวัยรุ่นชื่อดีน่าซึ่งสนใจเอลลี่ จูบเธอกลางงานเลี้ยงระหว่างเต้นรำทำให้มีคนไม่พอใจและออกมาต่อว่าเอลลี่จนเกือบจะมีเรื่องกัน แต่โจมาขวางอีกฝ่ายเพื่อปกป้องเอลลี่ อย่างไรก็ตามเอลลี่กลับต่อว่าโจกลางงานเลี้ยง เพราะยังโกรธเรื่องที่เขาปิดบังเธอมาตลอด วันรุ่งขึ้นระหว่างการออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันการเพิ่มจำนวนของผู้ติดเชื้อรอบๆชุมชน โจและทอมมี่บังเอิญช่วยผู้รอดชีวิตคนหนึ่งชื่อแอบบี้ แต่เนื่องจากพวกเขาถูกไล่ตามโดยกลุ่มผู้ติดเชื้อจำนวนมากทำให้ทั้งสามจำเป็นต้องล่อพวกมันให้ออกห่างจากเขตชุมชน ในเวลาเดียวกันนั้นเอลลี่เริ่มพัฒนาความสัมพันธ์กับดีน่า ก่อนที่แฟนเก่าของดีน่าชื่อเจสซี่จะเข้ามาแจ้งข่าวว่าเขาขาดการติดต่อกับโจและทอมมี่มาเป็นชั่วโมงแล้ว ทั้งสามจึงรีบออกค้นหาเผื่อว่าทั้งคู่จะตกอยู่ในอันตราย ด้านโจและทอมมี่พยายามหนีผู้ติดเชื้อไปจนถึงที่กบดานของกลุ่มแอบบี้ แต่เมื่อปลอดภัยแล้วแอบบี้กลับใช้ปืนยิงขาโจ ส่วนคนที่เหลือก็ทำร้ายทอมมี่จนสลบ เอลลี่ที่ตามรอยมาถึงเห็นภาพแอบบี้ทำร้ายโจ เธอพยายามจะเข้าไปช่วยแต่เนื่องจากอีกฝ่ายมีคนเยอะเกินไปเอลลี่จึงถูกจับ และทำได้เพียงมองแอบบี้ฆ่าโจต่อหน้าต่อตา ก่อนจะถูกคนของอีกฝ่ายเตะจนสลบ ต่อมาดีน่าและเจสซี่มาช่วยคนทั้งหมดกลับไปยังชุมชนแจ็คสัน เมื่อฝังศพโจเป็นที่เรียบร้อยทอมมี่มาหาเอลลี่ในคืนนั้นและบอกว่ามาเรียภรรยาของเขาไม่เห็นด้วยที่จะจัดคนเพื่อออกไล่ล่ากลุ่มคนที่ฆ่าโจ เนื่องจากเสื้อที่หนึ่งในพวกนั้นใส่มีคำว่าซีแอตเทิลอยู่ โดยปัจจุบันซีแอตเทิลถูกปกครองด้วยกองกำลังติดอาวุธที่เรียกตัวเองว่า Washington Liberation Front หรือ WLF ซึ่งเสี่ยงเกินไปหากจะบุกโจมตีรังของพวกมัน แต่เอลลี่ยืนกรานว่าจะไล่ตามคนกลุ่มนั้นไปในวันรุ่งขึ้น โดยให้เหตุผลว่าถ้าตอนนี้คนที่ตายคือเธอหรือทอมมี่ โจคงไล่ฆ่าพวกมันทั้งหมดก่อนจะกลับถึงซีแอตเทิลแล้ว ทอมมี่จึงบอกว่าขอเวลาเขา1วันเพื่อเกลี้ยกล่อมให้มาเรียเปลี่ยนใจซึ่งเอลลี่ก็ยอมตกลง แต่ในวันรุ่งขึ้นเอลลี่ถูกเรียกไปหามาเรียพร้อมกับดีน่าทำให้เธอรู้ว่าทอมมี่แอบออกเดินทางไล่ล่าอีกฝ่ายคนเดียว และกำชับให้มาเรียหาทางห้ามไม่ให้เอลลี่ตามเขาไปแม้ว่าจะต้องจับเธอขังไว้ อย่างไรก็ตามมาเรียก็รู้นิสัยของเอลลี่ดี เธอจึงไม่คิดจะห้ามอีกฝ่าย พร้อมอนุญาตให้เอาของที่จำเป็นไปด้วยทั้งหมดภายใต้เงื่อนไขว่าเอลลี่กับดีน่าต้องพาตัวทอมมี่กลับมายังปลอดภัย ซึ่งเอลลี่ก็ตกลงแล้วออกเดินทางทันที 2 สัปดาห์ต่อมาเมื่อถึงซีแอตเทิลทั้งสองตามเบาะแสไปเรื่อยๆ จนได้รูปภาพและชื่อคนในกลุ่มที่ฆ่าโจ แต่ระหว่างทางดีน่าบอกเอลลี่ว่าเธออาจจะตั้งท้องลูกของเจสซี่ก่อนที่ทั้งสองจะเลิกกัน หลังจากประเมินสถานการณ์แล้วเอลลี่จึงตัดสินใจว่าจะไล่ตามทอมมี่ไปคนเดียว โดยให้ดีน่าคอยเป็นฝ่ายสนับสนุนอยู่ในที่ปลอดภัย เพื่อไม่ให้ดีน่ากับเด็กในท้องเป็นอันตราย หลังจากนั้นเอลลี่พบว่าเจสซี่แอบตามมาช่วยสนับสนุนเธออีกแรง แต่เนื่องจากเขาบาดเจ็บพอสมควรทำให้เอลลี่พาเจสซี่กลับไป รักษาตัวยังที่กบดาน ก่อนที่เอลลี่จะพยายามหาเบาะแสของแอบบี้เพียงลำพังโดยการออกไล่ล่าเพื่อนในกลุ่มแอบบี้ทำให้เธอจำเป็นต้องฆ่าคนไปมากมายเพื่อรีดข้อมูลจากฝ่ายตรงข้าม แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ผลอย่างที่หวังจนเธอเผลอฆ่าคนที่กำลังตั้งท้องอยู่ ก่อนจะเจอกับทอมมี่และเจสซี่ที่ตามมาสมทบพร้อมทั้งพาตัวเอลลี่ออกไปจากสถานที่แห่งนั้น ต่อมาระหว่างที่ประชุมกันอยู่ว่าพวกเขาจะไล่ตามแอบบี้ไปยังไง ทอมมี่พลาดท่าถูกแอบบี้จับเป็นตัวประกัน เจสซี่กับเอลลี่พยายามจะออกไปช่วยจนเจสซี่ถูกยิงตายคาที่ทำให้เอลลี่ต้องยอมจำนนเพื่อช่วยชีวิตทอมมี่ หลังจากนี้เหตุการณ์จะตัดไปเล่าเรื่องในส่วนของแอบบี้ว่า อดีตเธอเคยเป็นสมาชิกกลุ่มหิ่งห้อยที่โรงพยาบาลในซอลเลกร่วมกับพ่อของตัวเองที่เป็นหมอ หลังจากโจพาเอลลี่เดินทางมาถึงโรงพยาบาล พ่อของแอบบี้พยายามโน้มน้าวให้มาลีนผู้นำกลุ่มหิ่งห้อยเชื่อว่า พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฆ่าเอลลี่เพื่อสกัดวัคซีน การพยายามผ่าตัดแยกเชื้อราที่กลายพันธุ์ในสมองของเอลลี่ จะทำให้เชื้อตัวนี้ตายก่อนจะนำมาทำวัคซีนได้ มาลีนจึงถามกลับว่าถ้าตอนนี้แอบบี้คือคนที่ต้องถูกผ่าตัดเขาจะทำยังไง โดยที่ยังไม่มีคำตอบแอบบี้นำอาหารมาส่งให้ก่อนที่มาลีนจะตัดสินใจให้เริ่มขั้นตอนการผ่าตัด ส่วนเธอจะไปแจ้งให้โจทราบว่าพวกเขาต้องเสียสละเอลลี่ เมื่อมาลีนออกไปจากห้องแอบบี้จึงพูดกับพ่อของเธอว่า ถ้าคนที่ถูกผ่าตัดคือตัวเองเธอก็ยินดีจะให้พ่อของเธอทำ แต่ในเวลาต่อมาแอบบี้พบว่าพ่อของเธอเสียชีวิตไปแล้วจากฝีมือของโจรวมถึงมาลีนด้วย หลังจากนั้นไม่นานกลุ่มหิ่งห้อยก็ล่มสลายลงเพราะขาดผู้นำและโฆษณาชวนเชื่อที่ว่ากลุ่มหิ่งห้อยสามารถผลิตวัคซีนไม่สามารถจูงใจผู้คนได้อีกต่อไป สมาชิกที่เหลือรอดก็กระจัดกระจายไปตามที่ต่างๆ ซึ่งแอบบี้กับเพื่อนจำเป็นต้องเข้ามาสังกัดกลุ่ม WLF นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นในการล้างแค้นของเธอกับเพื่อนๆที่เป็นอดีตสมาชิกกลุ่มหิ่งห้อย จนกระทั่งเธอสามารถฆ่าโจได้สำเร็จ แต่แอบบี้เลือกจะปล่อยให้เอลลี่กับทอมมี่รอดตาย เพราะไม่มีเหตุผลที่จะฆ่าทั้งคู่ หลังจากกลุ่มของแอบบี้ถอนตัวกลับมายังซีแอตเทิลพวกเขาก็ถูกเรียกไปทำภารกิจต่างๆ ซึ่งอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดเนื่องจาก WLF กำลังทำสงคราม แย่งชิงอาณาเขตกับกลุ่มคลั่งศาสนาที่เรียกตัวเองว่าเซราไฟลัทธิเซราไฟได้เผยแพร่ความเชื่อที่ว่าสาเหตุการระบาดของเชื้อรา เป็นเพราะบาปที่คนทั้งโลกก่อขึ้น และมีคนเชื่อคำสอนของเซราไฟจนยอมเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โดยสถานที่ตั้งของลัทธิเซราไฟอยู่บนเกาะ ซึ่งห่างจากชายฝั่งของซีแอตเทิลไปไม่ไกล จนกระทั่งหลายปีก่อนเซราไฟเริ่มขยายอิทธิพลเข้ามาในเขตของ WLF จนเกิดความขัดแย้งระหว่าง WLF และเซราไฟเรื่อยมานับจากนั้น ทางด้านแอบบี้ก็ทราบข้อมูลที่เหลือเชื่อมาว่าโอเว่นอดีตแฟนของเธอกำลังถูกสงสัยว่าฆ่าพวกเดียวกันเพื่อช่วยคนของเซราไฟ เธอจึงขอไอแซคซึ่งเป็นหัวหน้าของ WLF ว่าจะออกไปหาตัวโอเว่นเพื่อให้ความจริงกระจ่าง แต่ไอแซคไม่อนุญาตเพราะเขามีแผนจะบุกโจมตีเกาะของพวกเซราไฟใน 2-3 วันนี้ และเขาอยากให้แอบบี้มีสมาธิกับเรื่องนี้เป็นหลัก อย่างไรก็ตามแอบบี้ฝ่าฝืนคำสั่งของไอแซคและออกไปตามหาโอเว่นจนถูกพวกเซราไฟจับตัวได้ ระหว่างที่สถานการณ์ของแอบบี้อันตรายเข้าขั้นวิกฤต กลุ่มคนที่จับเธอมาก็หันไปสนใจยาร่า เด็กหญิงในสังกัดเซราไฟที่เพิ่งถูกจับตัวได้ เพราะพยายามจะพาน้องชายชื่อเลฟหลบหนีออกจากลัทธิ เนื่องจากคนในลัทธิเข้าใจว่าเลฟเป็นเด็กผู้หญิงมาโดยตลอดจนกระทั่งเขาถูกบังคับให้แต่งงานทำให้เลฟจำเป็นต้องเผยตัวว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายโดยการโกนผมของตัวเองทิ้ง ซึ่งเรื่องนี้ถูกผู้อาวุโสในเซราไฟบิดเบือนว่าสองพี่น้องเป็นพวกนอกรีต และมีคำสั่งให้คนในลัทธิฆ่ายาร่ากับเลฟได้ทันทีที่พบตัว ยาร่าได้รับบาดเจ็บหนักที่แขนซ้ายจากการถูกค้อนทุบก่อนที่เลฟจะมาช่วยเธอไว้ทำให้แอบบี้จับพลัดจับผลูรอดตายมาได้เช่นกัน เมื่อมาถึงที่ปลอดภัยแอบบี้จัดการปฐมพยาบาลให้ยาร่า และแนะนำเลฟว่าทั้งคู่ควรย้ายที่ซ่อนถ้ายาร่าอาการดีขึ้น ก่อนที่เธอจะแยกตัวไปตามหาโอเว่นต่อ กระทั่งแอบบี้ได้พบกับโอเว่นและถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ โอเว่นจึงยอมเล่าว่าเขาได้รับคำสั่งให้ไปเก็บกวาดพวกเซราไฟที่แคมป์เล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งกลุ่มของโอเว่นทำงานได้เรียบร้อย จนโอเว่นเห็นเซราไฟคนหนึ่งที่แก่มากและฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพที่จะต่อสู้แล้ว จู่ๆโอเว่นก็เกิดความรู้สึกไม่อยากจะฆ่าคนอีกต่อไป เขาบอกเพื่อนในทีมว่าเขาพอแล้วถ้าจะฆ่าเซราไฟคนนี้ก็เชิญลงมือเอง แต่อีกฝ่ายกลับเล็งปืนมาที่โอเว่นจนเกิดการยื้อแย่งอาวุธกัน โอเว่นบอกแอบบี้ว่าตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปืนของใครลั่น จนคนที่มีปัญหากับเขาล้มลงไปทำให้โอเว่นตัดสินใจหนีมา หลังจากฟังอีกฝ่ายแอบบี้จึงสรุปว่าโอเว่นแค่ป้องกันตัว และบอกว่าเธอจะกลับไปคุยกับไอแซคให้แต่โอเว่นพูดว่าเขาไม่สนใจ ตอนนี้เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองสู้กับพวกเซราไฟไปทำไม และเขามีแผนจะเดินทางไปที่เมืองซานตาบาบาร่า รัฐแคลิฟอร์เนีย เนื่องจากมีข่าวลือเกี่ยวกับกลุ่มหิ่งห้อยที่จะกลับมาก่อตั้งอีกครั้งหนึ่ง แอบบี้จึงถามว่าแล้วโอเว่นจะเอายังไงกับเมลภรรยาที่กำลังท้องแก่ของตัวเอง ซึ่งเขาตอบอย่างไม่ใยดีว่าเมลจะปลอดภัยในซีแอตเทิล ตอนเช้าแอบบี้นึกถึงยาร่ากับเลฟ เธอจึงกลับไปดูทั้งคู่ ก่อนจะพบว่าอาการบาดเจ็บของยาร่าแย่ลงกว่าเมื่อคืน แถมเธอยังมีไข้สูงแอบบี้จึงพาทั้งสองไปหาโอเว่นกับเมลเพื่อช่วยรักษายาร่า หลังตรวจดูอาการบาดเจ็บแล้วเมลสันนิษฐานว่ากระดูกแขนของยาร่าแตก และมีภาวะความดันในช่องปิดกล้ามเนื้อสูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้การไหลเวียนของเลือดและสารอาหารถูกปิดกั้น หากปล่อยไว้นานเกินไปเซลล์กล้ามเนื้อจุดที่มีอาการจะตายจำเป็นต้องใช้เครื่องมือเฉพาะในการรักษา แต่เมลบอกว่าในที่ที่พวกเขาอยู่ไม่มีเครื่องมือเหล่านั้น และถ้าแอบบี้จะเดินทางไปเอายากับเครื่องมือก็ต้องใช้เวลาเป็นวัน ซึ่งยาร่าคงทนไม่ได้ถึงตอนนั้น เลฟจึงบอกว่าเขามีทางที่จะพาแอบบี้ไปเอาเครื่องมือ เพราะเขารู้ทางลัดที่จะตรงไปถึงโรงพยาบาลของ WLF โดยใช้เวลาไปกลับแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น แอบบี้จึงตกลงจะทำตามแผนของเลฟเพื่อช่วยชีวิตยาร่า หลังนำยาและเครื่องมือที่จำเป็นกลับมาได้เมลก็รักษายาร่าจนอาการดีขึ้น แม้ว่ายาร่าจะถูกตัดแขนซ้ายเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ก็ตาม วันต่อมาโอเว่นตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะเดินทางไปซานตาบาบาร่าเพื่อรวมตัวกับกลุ่มหิ่งห้อย นอกจากนี้เขายังชวนเมลยาร่ากับเลฟให้ร่วมทางไปด้วย แต่เลฟปฏิเสธการเดินทางในครั้งนี้จนทะเลาะกับยาร่า ในเวลาเดียวกันนั้นเมลก็บอกแอบบี้ว่าเธอจะเดินทางไปกับโอเว่นภายใต้เงื่อนไขคือต้องไม่มีแอบบี้ร่วมทางไปในครั้งนี้ เพราะเมลมองว่าการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างที่แอบบี้เคยทำสร้างแต่ปัญหามากกว่าผลดีต่อคนอื่น ๆ เช่น เรื่องที่เธอพายาร่าและเลฟมาให้เมลช่วย ทั้งๆที่รู้ว่าไอแซคกำลังเปิดศึกกับเซราไฟเท่ากับว่าแอบบี้ผลักให้เมลกลายเป็นคนทรยศของ WLF ไปโดยปริยาย หลังจากนั้นคนทั้งหมดพบว่าเลฟได้ขโมยเรือเล็กเพื่อเดินทางกลับไปที่เกาะของเซราไฟ ยาร่าบอกว่าที่เลฟยังไม่อยากไปจากซีแอตเทิลเพราะแม่ของพวกเขายังอยู่กับพวกเซราไฟ และเลฟเชื่อว่าเขาจะสามารถพาแม่ออกจากลัทธิได้ แอบบี้กับยาร่าจึงตัดสินใจตามเลฟไปที่เกาะของเซราไฟ หลังพบตัวเลฟทำให้ยาร่าและแอบบี้รู้ว่าเขาพยายามจะคุยกับแม่ของตัวเองแต่เธอไม่ฟัง สถานการณ์ยิ่งแย่ลงเมื่อแม่ของเลฟเอาแต่ตะโกนใส่เขา จนกลายเป็นว่าเลฟลงมือฆ่าแม่ของตัวเองโดยไม่ตั้งใจ ยาร่าจึงรีบปลอบใจน้องชายตัวเอง ขณะที่แอบบี้เร่งให้ทั้งกลุ่มรีบออกจากเกาะ เนื่องจากก่อนเดินทางมาเพื่อนของแอบบี้บอกว่าไอแซคมีแผนจะโจมตีเกาะเซราไฟในเวลานี้ ระหว่างที่กลุ่มของแอบบี้กำลังหลบหนี พวกเธอบังเอิญไปเจอกับคนของ WLF ทำให้ยาร่าถูกยิง จนแอบบี้ต้องปลดอาวุธทหาร WLF ตอนนั้นเองที่ไอแซคปรากฏตัวขึ้นและพยายามจะฆ่าเลฟ แต่แอบบี้ขวางทางไว้ยาร่าที่นอนบาดเจ็บอยู่จึงยิงไอแซคก่อนจะถูกฆ่า จนเปิดโอกาสให้แอบบี้กับเลฟหลบหนีมาได้ แต่เมื่อทั้งสองกลับไปยังที่ซ่อนตัวของโอเว่น แอบบี้ก็พบว่าเมลและโอเว่นถูกฆ่าตายแล้ว เลฟเอาแผนที่ที่เอลลี่ลืมเก็บกลับไปให้แอบบี้ดูทำให้พวกเขาย้อนรอยมายังที่ซ่อนของกลุ่มเอลลี่ได้ จนกลายเป็นเหตุการณ์ที่พวกเขากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ในปัจจุบัน แอบบี้ตั้งใจจะฆ่าเอลลี่แต่ทอมมี่มาขวางไว้จนเขาถูกยิงล้มลง ขณะที่เอลลี่หนีไปตั้งหลักด้านใน จนกลายเป็นการต่อสู้เอาเป็นเอาตายระหว่างทั้งสองฝ่าย ในท้ายที่สุดเอลลี่กำลังจะพลาดท่าจนดีน่าพยายามจะมาช่วย แต่เธอก็ถูกเลฟใช้ธนูยิงและพลาดท่าให้แอบบี้ไปอีกคน ตอนนั้นเองที่เอลลี่ขอร้องให้แอบบี้ไว้ชีวิตดีน่า โดยยกเหตุผลที่เธอกำลังท้องอยู่มาอ้าง ตอนแรกแอบบี้ตั้งใจจะฆ่าดีน่าแต่เลฟห้ามเอาไว้ จนแอบบี้ยอมหยุดก่อนจะถอนตัวจากไป หลังจากเหตุการณ์นั้นเอลลี่ดีน่าและทอมมี่เดินทางกลับมายังชุมชนแจ็คสัน โดยขาของทอมมี่ที่ถูกธนูของเลฟยิง ส่งผลให้เขาไม่สามารถทำงานลักษณะที่ต้องต่อสู้ได้อีก ด้านดีน่าก็คลอดลูกได้อย่างปลอดภัย เอลลี่กับดีน่าจึงย้ายมาอยู่ด้วยกันในฟาร์มที่ไม่ไกลจากชุมชนแจ็คสันจนเวลาล่วงเลยมาเป็นปี แม้ว่าเอลลี่และดีน่าพยายามจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่บาดแผลทางใจของเอลลี่ที่เห็นโจถูกฆ่าก็ไม่เคยหายไป วันหนึ่งทอมมี่มาหาเอลลี่พร้อมข้อมูลเบาะแสของแอบบี้ซึ่งมุ่งหน้าไปยังเมืองซานตาบาบาร่าแคลิฟอร์เนีย แต่ดีน่าบอกว่าพวกเธอไม่อยากทำเรื่องนี้แล้ว โดยเอลลี่ก็ยืนยันว่าเธอคงไม่ออกไปไล่ล่าแอบบี้เช่นกัน เรื่องนี้ทำให้ทอมมี่ต่อว่าเอลลี่เพราะขาของเขาไม่เหมือนเดิม ไม่งั้นเขาคงไม่มาบอกเอลลี่และออกไปไล่ล่าแอบบี้เอง อีกทั้งตอนที่ทั้งสามกลับจากซีแอตเทิลเอลลี่เคยสาบานกับทอมมี่ว่าจะแก้แค้นสิ่งที่แอบบี้ทำทั้งหมดจนดีน่าต่อว่าทอมมี่กลับเช่นกัน คืนนั้นเอลลี่ก็ตัดสินใจเก็บของเพื่อเตรียมตัวเดินทางไปแคลิฟอร์เนีย ดีน่าที่เดินมาเจอแสร้งมองไม่เห็นว่าเอลลี่กำลังเตรียมกระเป๋าและชวนให้เธอกลับไปนอนต่อ เอลลี่ยืนยันว่าเธอต้องไปจบเรื่องกับแอบบี้ เพราะเธอไม่สามารถแสร้งทำเหมือนว่าทุกอย่างคลี่คลายแล้ว ทั้งๆที่ความรู้สึกนี้มันยังคาใจเอลลี่มาตลอด แต่ดีน่าไม่อยากให้เอลลี่ไปและถ้าจะให้เธอเดินทางไปด้วยคงเป็นไปไม่ได้ เพราะดีน่ายังมีลูกที่ต้องดูแลอีกทั้งเธอไม่อยากนั่งรออยู่ที่บ้าน และจินตนาการตลอดเวลาว่าเอลลี่อาจจะตายและไม่ได้กลับมาอีกเลย อย่างไรก็ตามเอลลี่เลือกจะไล่ตามเบาะแสของแอบบี้ไปโดยไม่สนใจคำขอของดีน่า เมื่อเอลลี่มาถึงซานตาบาบาร่าเธอถูกจับโดยกับดักของพ่อค้าทาสก่อนจะเอาตัวรอดและได้เบาะแสของแอบบี้ไปพร้อมๆกัน หลังเจอแอบบี้ที่ถูกจับตัวมาเป็นเดือนก่อนหน้านี้ เอลลี่ปล่อยอีกฝ่ายกับเลฟจนพวกเขาไปถึงเรือสำหรับหลบหนี เอลลี่จึงประกาศว่าเธอไม่สามารถปล่อยแอบบี้ไปได้ แต่แอบบี้ก็บอกเช่นกันว่าเธอไม่อยากสู้กับเอลลี่ แต่เอลลี่ขู่จะฆ่าเลฟทำให้แอบบี้ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องสู้ อย่างไรก็ตามเนื่องจากแอบบี้ถูกจับถูกซ้อม และเกือบจะตายจากการถูกแขวนไว้เป็นเวลานานทำให้เธอไม่สามารถสู้แรงเอลลี่ได้ ระหว่างที่เอลลี่กำลังจับแอบบี้กดน้ำเธอก็ถูกแอบบี้กัดจนนิ้วมือซ้ายขาดไป แต่เอลลี่ก็ยังได้เปรียบและเกือบจะฆ่าแอบบี้ได้จนเสี้ยววินาทีสุดท้าย เอลลี่นึกถึงโจขึ้นมาทำให้เธอตัดสินใจไว้ชีวิตอีกฝ่ายจนแอบบี้พาเลฟจากไป หลายเดือนต่อมาเอลลี่เดินทางกลับไปยังบ้านของเธอกับดีน่า เอลลี่พบเพียงบ้านที่ว่างเปล่าเพราะดีน่าพาลูกย้ายออกไปแล้ว เหลือเพียงข้าวของของเอลลี่ที่ถูกเก็บไว้ในบ้านบางส่วนเท่านั้น เอลลี่จึงเอากีตาร์ที่โจมอบให้เธอออกมาเล่น และหวนนึกไปถึงวันที่เธอเปิดใจคุยกับโจอีกครั้งก่อนที่เขาจะเสียชีวิต หลังจากงานเลี้ยงที่เอลลี่จูบกับดีน่า คืนนั้นเอลลี่มาหาโจและพยายามเริ่มบทสนทนา เมื่อพูดสัพเพเหระกันพอประมาณเอลลี่ก็เข้าเรื่องว่า เธอควรจะตายไปแล้วตั้งแต่ตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลเมืองซอลเลกเพื่อให้ชีวิตของตัวเองมีความหมายบางอย่าง โจจึงบอกว่าถ้าพระเจ้าให้โอกาสเขาย้อนเวลากลับไปเลือกใหม่เขาก็จะทำแบบเดิมทุกครั้ง เอลลี่เลยพูดว่าเธอไม่ควรให้อภัยโจแต่เธอจะลองพยายามดูซึ่งโจก็ตอบรับ ในห้วงเวลาปัจจุบันเอลลี่นึกถึงสิ่งที่เธอเลือก และการตัดสินใจทั้งหมดของตัวเองจนถึงตอนนี้อีกครั้งก่อนจะออกจากบ้านไป ข้อมูลเสริมเล็กน้อยเกี่ยวกับไทม์ไลน์ของเรื่อง ในตอนจบของเกมภาคหนึ่งจนถึงปฐมบทที่โจเอากีตาร์มาให้เอลลี่จะอายุ 14 ปี เหตุการณ์ที่โจพาเอลลี่ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์เอลลี่จะอายุ 16 ปี ช่วงที่ออกไปลาดตระเวนแล้วเจอศพวัยรุ่น 2 คน และกลับไปเจอเทปเสียงที่โรงพยาบาลเอลลี่จะอายุ 17 ปี เนื้อเรื่องช่วงที่ไล่ล่าแอบบี้ในซีแอตเทิลเอลลี่จะอายุ 19 ปี และช่วงที่ออกไล่ล่าแอบบี้รอบ 2 เอลลี่จะอายุประมาณ 20-21 ปี ส่วนที่เห็นนี้เป็นแผนที่การเดินทางในภาค 2 ของเอลลี่ทำไว้ดูเล่นๆเหมือนเดิม จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเกม The Last of Us Part 2 เป็นยังไงบ้าง ผมมั่นใจว่า 99% เกลียดแอบบี้มากในตอนแรก แต่หลังจากที่รู้ความเป็นมาของแอบบี้คราวนี้ผู้เล่นคงเสียงแตกกันแล้วแหละสำหรับผมแอบบี้เป็นตัวละครที่ทำใจชอบไม่ไหว แต่ก็เกลียดไม่ลงเหมือนกันเพราะการกระทำของเธอมีเหตุผล เพียงแต่ตอนแรกคนเล่นยังไม่เข้าใจเจตนาของเธอเท่านั้นเอง ส่วนใครอยากเสริมอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ เดี๋ยวมาอ่านทีหลัง เช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ตามสบาย เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีผู้ชมทุกท่าน